อีกที
เจอเหรียญอีกแล้ว
ไม่เวลามันหลับ
เอาเก็บไว้เออเก็บไว้เถอะ
มัน
ไม่นิ่งแล้ว
เก็บไว้ให้หมด เนี่ยเออเหรียญมีใส่ไว้เก็บไว้
เราเอามีอะไร เอา ผ้าเช็ดหัว
เออเหรียญตรงนี้นะ
เดี๋ยวก็กลับไปอาบน้ำ
เอาใครมา ใครมา
อย่าหลอกอย่าหลอกกำลังไม่กลัวกำลังคุ้นๆใครมา
ใครมา เช็ดหมูก่อน
ชื่ออะไรชื่ออะไรคนเนี้ยชื่ออะไร
แกดู
เช็ดหมูก่อน
สิ
ชื่ออะไรบอกด้วย
มาดูหมามันสิ
หมาอะไรเนี่ย
ชื่ออะไร บอกว่า
มาดูหมามันสิ
เดี๋ยวกลับไปสระผม ก็แป้งทาหัวมัน
ชื่อบังอะไร
นี่เอาแป้งมาอยู่
เท้าไม่ได้บวช
เอาแป้งมาอยู่
ว่าเดี๋ยวก็กลับไปสระผมก่อนเอาไปสระ
นะ
ก่อนมาสระไปรอบนึง
เออสระแล้วเหรอ
มีสาวทั้งวันเลยวันนี้บอกเลย
อันนี้เป็น
อีคิวซัง
เดี๋ยวไปเที่ยวสายอีกรอบ
เดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวเพราะว่ามันยังไงนี่อยู่
ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะสระดีไม่สระดีพอดีมันขี้เลยสระอาบน้ำเลย
ดิ้นละดิ้นละ
อันนี้มันขี้เละเทะมันขี้เละเทะ
หิวป่ะน่ะ
มุบมิบมุบมิบละ
หิวแล้วได้เวลาแล้ว
มุบมิบมุบมิบละ มุบมิบมุบมิบละ
ได้เวลา
นั่งเฉยๆสิ
นะ
ได้เวลา
มานั่งดีๆ
ได้เวลาหมามันกิน
ถุงมือน้อง
มันเล็กอย่างกับแม่มัน2 กิโล
เออเอานี่
มันออกมากี่โลเนี่ย
2 โลก็ครึ่งขีด
เนอะ
โอ้
แม่มันก็2 โลเหรอ
แม่มันก็2 โลกว่าหน่อย
โอ้ให้มันใหญ่ข้างนอกเถอะโอ้โห
โอ้ย2 โลนี่
ปีกออกยากมะ
เบ่ง5 ทีแหละ
เดี๋ยวเธอเจออย่างไก่ดำ
แต่มาตอนมันเจ็บประดิมันยังกระปวดที่นะ
ฮะเขาให้เบ่งเองเหรอ
3,990
เขาให้เบ่งเองเหรอ
โอ้ย
ปากพิเศษป่ะล่ะ
ไม่
ธรรมดาใช่ไหมหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ฝากเสรีรักษ์มันก็พิเศษอยู่แล้วอยู่โน่น
เออเขาออกฟรีไหมเหรอปิ๊กมีประกันสังคมไหมเหรอ
ฟรีซื้อที่ไหน
เนี่ยประกันสังคม
หมดเท่าไหร่
ประกันสังคมต้องจ่ายไปก่อนแล้วค่อยเบิก
มันเช็คยอดไปเท่าไหร่
27,000
โอ้ ออกลูกคนหนึ่งนะเดี๋ยวนี้นะ
ตบเต็มมือเลยเว้ย
เบิกได้เท่าไหร่
เบิกว่า13,000
น่ะเห็นไหม <laughs> เบิกได้ตั้ง 13,000 ออกไป 2,700 27,000
ตบเต็มมือเลยเว้ย โอ้ย ให้ตดเต็มมือเลยเว้ยเฮ้ย
อือ
หมาตดด้วย
เออรู้หน้าที่ไว้ให้ขวัญ
หาเสิร์ฟมาอีก
แจ่ม รู้เรื่อง
<laughs> เอาน้ำมาด้วยขวัญ
ไหนแล้วพวกนั้นเป็นไหน
เอาน้ำมาให้นิ่มกินหน่อยติดคอ
สุกยังละนึ่งไปใส่ถาดเอาน้ำมันทาไว้
เดี๋ยวนี่ นี่ตัวมันนี่
เอากระเทียมโรยไว้ป่ะล่ะ
เอาละล้างน้ำ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ล้างน้ำก็พอละเดี๋ยวก็ใส่แป้งเลย
เออกระเทียมเจียวอ่ะ
ใส่แป้งมา
อร่อยนะ
เดี๋ยวสินี่เอา
ใส่แป้งมาหน่อย
เดี๋ยวให้แม่มันเล็มเวลามันหลับนิ่ง
ลาดหน่อย
เดี๋ยวกลับไปเลยไม่ได้เอาเยอะๆออกไปก่อน
ๆนะ เอาเยอะๆไว้ก่อน
มันออกไม่ได้
เฮ้เอาเยอะๆอ่ะ
ใส่ แป้งเลยเหรอ
ใส่แป้งเลย
ใส่แป้งมาก่อนเดี๋ยวไปสาบมันอีกทีนะเดี๋ยวมันระบุ
เอามา หนเย็นค่อยจะ สระบ่อยเกิน
อ่ะปอเอาดิมันไม่ยอมให้หาว่ะ
ใจ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งเลยนิ่งๆนะกระดุกกระดิก
นั่งนิ่งๆไงนะ ห้ามลุก